และนี่คือเคล็ดลับการใช้คอร์ด 9 ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเคล็ดลับการใช้คอร์ด 9 หรือ Dominant 7 9 นะครับ ที่มีการใช้แบบ Jazzy Jazzy นะครับหรือที่ ดนตรี Jazz เนี่ยนำแนว Jazz เนี่ยใช้วิธีการเล่นหรือวิธีการคิดหรือการนำมาใช้แบบนี้นะครับ โดยพื้นฐานนะครับการเล่นคอร์ด 9 ก็คือลักษณะอย่างนี้สมมุติผมเล่น คอร์ด E flat E flat 9 E flat 9มีที่มาจาก Dominant 7 ก็คือคอร์ดส่งหรือ E flat 7 หรือถ้าเป็นทาบก็ทาบอย่างนี้ อันนี้คือ sound ของคอร์ด Dominant 7 นะครับ root อยู่ที่ E flat ก็เรียกว่า E flat 7 หรือ E flat Dominant 7ยังไม่เติม tension อะไร ยังเป็น Dominant 7 อย่างเดียว โครงสร้างก็คือ พอเราเติม 9 เข้ามา 9 ของ E flat ก็คือ F หรือเราจะนับเป็น 2 ก็ได้ เห็นไหม F คือลำดับที่ 2 ของ E flat แต่เมื่อมันเลย octave หนึ่งไปแล้ว มันมาอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นลำดับที่ 9 ลองนับตามนะครับ root 1 2 3 4 5 6 7 octave ก็คือ 8 แล้วก็ F อีก octave หนึ่งก็จะเป็นลำดับที่ 9 พอดี เมื่อเรา เรียงใส่ตัวนี้เข้ามาก็จะเรียกว่า 9 เป็น tension นะครับโน้ต tension ได้แก่ 9 11 13 นะครับ จะ sharp จะ flat อีกเรื่องหนึ่ง ทำไมถึงต้องเป็น 9 11 13 เพราะว่า tension เนี่ย มันคือแรงตึงเหมือนตึงเครียดหรือออกมาจาก โครงสร้างของคอร์ด ก็คือ 1 3 5 7 มันก็จะเป็น 2 4 6 ที่เรายังไม่ได้เล่น แต่เมื่อมันเป็นแรงตึงมันจะต้องออกจาก octave หนึ่งมาก่อน เรียกว่า tension นะครับ ถ้ามันยังอยู่ใน 2 4 6 ก็คือถ้าเราเล่นอยู่ใน octave เดียวกัน อย่างเงี้ย มันจะไม่ได้เรียกว่า tension มันจะเรียกว่า เป็นขั้นคู่ หรือเรียกว่า interval นะครับ อย่างนี้ก็จะเรียกว่า major second มันก็จะไปอีกเรื่องหนึ่งเหมือนประมาณนี้ อาจจะเป็นโน้ตเดียวกัน แต่พอมันอยู่คนละ octave มันให้ feel ที่ต่างกัน มันให้ feel ที่แตกต่างกัน ในการเล่นในการ improvise นะครับ ทีนี้เมื่อพวกเราเข้าใจแล้วว่าตอนนี้ dominant 7 หรือ คอร์ด 9 เนี่ยมาจาก dominant 7 เติม tension 9 มันเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้การนำมาใช้ต่อยอดเนี่ย มันสามารถเป็นคอร์ด sub dominant ของคอร์ดส่งอื่นๆได้คำว่า sub dominant ก็คือ sub มาจากคำว่า substitution ก็คือ ทดแทนหรือสามารถทดแทนได้ นั่นหมายความว่ามันเป็นคอร์ดที่สามารถเล่นทดแทนคอร์ด dominant 7 อื่นที่มันเป็นคอร์ดส่งได้ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมจะเล่นตัวนี้ E minor แล้วก็ A 7 ค่อยส่งเข้าหา D minor อยู่ในคีย์ G อยู่ในคีย์ C แล้วก็ เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะของ 2 5 2 5 ก็คือตัวนี้ คอร์ด 3 ผมมองเป็น minor 7 คอร์ด 2 5 คือ dominant 7 ก็คือ A7 ส่งเข้าหา D minor เป็นคอร์ด 2 ซ้อนมาอีก แล้วก็ 5 อันนี้เป็น 2 5 ในคอร์ดหลัก อันนี้ 2 5 ที่คิดซ้อนมา ความจริงเป็นคอร์ด 3 เป็นคอร์ด 3 แต่อันนี้เรามองเป็น 2 แล้วก็ 5 อันนี้คือ 2 5 เป็นวิธีคิดแบบ Jazz นะครับ แล้วก็ 2 5 ตัวนี้ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย ผมเอาคอร์ด E flat 9 เนี่ย ผมเอามาแทน A dominant 7 ได้อย่างไรนะครับเนี่ยคือ อันนี้คืออยู่ในเรื่องของ tritone sub ก็คือเป็นคอร์ดส่ง sub ก็คือ substitution ที่ทดแทนได้เหมือนเดิม แต่เป็นการทดแทนแบบ 3 เสียงเต็มก็คือ tritone คือ tri แปลว่า 3 โทนก็คือเต็ม 1 เสียง เต็ม 3 เสียงนั่นเอง โทนแปลว่าเสียง ดนตรีอย่างเงี้ยห่างครึ่งเสียง ถ้า อย่างเงี้ยห่าง 1 เสียง โทนหนึ่งก็คือเต็ม 1 เสียง ไตรก็คือเต็ม 3 เสียง ถ้าครึ่งเสียงเรียกว่า half tone หรือ half step ทีนี้ tritone sub สมมติคอร์ด E minor 7 ต่อด้วย A7 คอร์ด A7 เราเล่น tritone sub คอร์ดที่ใช้แทน คอร์ดส่ง A7 ตัวนี้ไป 3 เสียงก็คือเรานับจาก A ไม่นับนะครับ เป็น root นับไป 3 เสียง 1 2 3 ก็คือ E flat ตัวนี้ ฉะนั้นเราสามารถเล่น E flat dominant 7 แทนได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วค่อยเข้า 2 ที่เป็น D minor หลักการเดิม D minor 7 ส่งเข้าไป G dominant 7 tritone sub ของ G ก็คือ นับไป 3 เสียง 1 2 3 อ้าว C sharp หรือ D flat ก็จะได้อย่างนี้ เห็นไหมได้ sound แบบอีกแบบหนึ่งอีก feel หนึ่งเลย แต่ก็สามารถเล่นเข้ากันได้ สามารถเล่นทดแทนกันได้ดูคอร์ดหลักก่อน เห็นไหม A7 เป็นอย่างนี้ G7 เป็นอย่างนี้ พอใส่ tritone sub อันนี้คือการใช้ tritone sub dominant 7 แต่เมื่อกี้ เราพูดถึงเรื่อง dominant 9 หรือคอร์ด 9 ฉะนั้นแล้วเมื่อกี้ เราเจอความสัมพันธ์แล้วว่า E flat dominant 7 เนี่ยเป็น tritone sub ของ A7 ใช่ไหม สามารถใช้แทนได้ แล้ว พอเราเติม 9 เข้ามาเนี่ย มันมาจากไหนอีกเรามองคิดอย่างนี้ เราดูจาก A7 หลักกัน เวลาเราส่งอันนี้คือเติม tension อันนี้ 13 อันนี้คือ flat 13 ของ A เห็นไหมทีนี้พอผมตัด root A ออก เห็นไหม พอใส่ tritone sub ของ A ก็คือ E flat เห็นไหมไอตัวเนี้ย มันเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็น A7 flat 13 หรือ E flat 9 เห็นไหมไอตัวเนี้ย มันเหมือนกัน นี่ไงฉะนั้น G7 flat 13 ก็เช่นกัน เห็นไหมมันไปสัมพันธ์กับ tritone sub เฉยเลย แล้วก็ tension flat 13 ไปสัมพันธ์กับ คอร์ด 9 ของ tritone sub พอดี นี่เป็นไงเปิดโลกไหมนี่คือมิติใหม่ของการเล่นนะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเข้าใจในฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย แล้วลองนำไปใช้ให้เกิด ประโยชน์อย่างสูงสุดหรือเรียกว่าให้มีความเป็นศิลปะเนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะเข้าถึงความเป็น ดนตรี Jazz ได้อย่างแน่นอนนะครับลองดูตัวอย่างนะครับ แบบธรรมดาแล้วก็ tritone sub dominant 7 แล้วก็ เป็น tritone sub แบบ dominant 9 tritone 9 ขอ tension หน่อย และนี่คือเคล็ดลับการใช้คอร์ด 9 นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดถูกใจกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปการสอนเจ๋งๆต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะมาลงเรียนลงคอร์สกันก็ตอนนี้รับสอนทั้งออนไลน์และส่วนตัวนะครับ ครั้งละ 500 บาท 1-2 ชั่วโมงต่อครั้ง ใครสนใจเพิ่มทักษะการเล่นกีตาร์แบบมืออาชีพ แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณครับ